สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดอบไก่บ้าน กินแลงสู่พี่สู่น้องกินเด้อ เอาพี่น้องสับไก่ก่อน บัดนี้ไก่ตัวบักใหญ่ สับก่อนค่อยไปเฮ็ดอบ ตอนนี้ก็สับแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ไปเตรียมเครื่องกันเลย เอาพี่น้อง เครื่องอบไก่ก็สิมีประมาณนี้ มีหันหัวตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด กระเทียม มะพริก ห่างไว้ ไผมักหลายก็ใส่หลายตามใจชอบ ทับเลยบัดนี้ ทับใส่มันจึงหอมแซ่บ อบแบบธรรมชาติบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ สูตรไผสูตรมัน อันนี้สูตรของผู้ขันคนไกลบ้าน ทับใส่ให้มันหอม ตำพริกลงเลย มันสิเผ็ดๆ แน่ เทียม มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ไผมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยๆ ตามใจมักเด้อพี่น้อง อ้าว แดกแล้วพี่น้อง ไปอบนำกันเลย ไป อ่ะ พี่น้องเอ้ย ข้างหม้อก่อนบัดนี้ ใส่น้ำมันหน่อยนึง พอได้เจียวเครื่องมันให้มันหอมแซ่บ สูตรของขันเองจ้า เอาลงเลย อบไปเลย เครื่องก่อน ใส่ไปที่หอมเครื่องก่อนพี่น้อง สูตรพูขันเองจ้า คั่วเครื่องมันหอม เอาไก่ลง ประมาณนี้ก็ได้แหละ ไก่ลง คั่วเลยพี่น้อง ใส่น้ำนิดนึง มันมีน้ำพอให้มันไหม้หม้อ อบไก่บ้านแบบธรรมชาติ หอมๆ โอ้ย กลิ่นหอมออกมาแล้วพี่น้อง ชูรสลงนิดนึง ขาดบ่ได้ น้ำตาลนิดนึง เกลือนิดนึง ใส่น้ำมันหอยลงไป ให้มันมีหอม รสชาติหอมๆ ฝาพร้อมพี่น้องเอ้ย อบแบบบ้านๆ แซ่บๆ เอา เปิดเบิ่งก่อนพี่น้อง คือว่ากลิ่นหอมแท้ เป็นตาแซ่บแท้ เออ อบแบบธรรมชาติ หอมหอม ใผอยู่ใกล้ก็มาเอานำเด้อ สิให้กินเด้อพี่น้องเอ้ย หอมคัก กลิ่นหอมแบบธรรมชาติเลย แซ่บๆ เลย ใกล้จะสุกแล้ว เริ่มมีกลิ่นหอมออกมาแล้วพี่น้อง แซ่บคักเลย พี่น้องมาเบิ่งก่อน สุกแล้ว เพิ่มความหอมใส่กะเพรานำอีก น้ำหอมเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ สูตรบ้านๆ ไก่อบแบบบ้านๆ ใส่กะเพราให้มันหอมๆ กลิ่นหอมเป็นตาแซ่บแท้ แซ่บแท้ อ้าว ปรุงก่อนพี่น้อง สุกแล้ว อ้าว ตักใส่จานเลย พร้อมเสิร์ฟ แซ่บเด้อพี่น้อง ใผอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาเอาไปกินนำกันเด้อ ใผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพูขันคนไกลบ้านแหน่เด้อ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจกันและกัน ไปก่อนเด้อพี่น้อง เอา บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า